แล้วดูไอ้กุ้งเรืองแสงนี่ดิ
แล้วมันเอามาจากไหนนะ
เจอกุ้ง
นี่กุ้งเรืองแสง
ซีซั่นเจ็ดตอนเนี้ย
กุ้งเหรอมึงอ่ะฮะ
มันมีกุ้งสีส้มกุ้งสีฟ้าด้วยไง
พรุ่งนี้ น่าจะซีซั่นสิบเอ็ดใช่ไหม
อ่า
กุ้งขอกุ้ง
ขอกุ้ง ขอเขาหมด
เขาคงจะให้มึงอยู่หรอก
ไปไหนดีเราเนี่ยไปลิฟ
คอคอคอกระปุกองไหม
ลิฟโพค่า
กุ้งเราจะรักเธอกุ้ง
คุณหาน้ำผู้กองไหม
เฮ้ยเฮ้ยถอด ถอดนายนายถอดชุดหมีมาให้เราดิ
เราจะตามหาเธอกุ้ง
ถอดชุดหมีมาให้เลย นาย
ไอ้นี่ก็ไปขอชุดหมีอันนั้นก็ไปขอชุดกุ้ง
เออ
โอ้ตายแล้วไอ้ยตีกุ้งว่ะ
เฮ้ยไปฆ่ามันเลยเดี๋ยวฆ่ามันเอาเสื้อกุ้งมัน
สองเต้สองเต้
<laughs> ได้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 
ฆ่าเอาเสื้อกุ้งมันเลย ลงก่อนมันนะ
แล้วไปฆ่าใครเลยนะเดี๋ยวจะซ่อน
เฮ้ยลงก่อน ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกู
เราไปฝั่งโน้นเราไปฟาร์มฝั่งโน้น
สองเต้โอ้โห
ไม่สองตี้ว่ะ
ไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้าเลย
เราไป ใช่ใช่เราไปริมนี่เราไปริมนี่
ได้เลยว่าแบบ
จ่ายังไม่มีปืนเลยเนี่ย
ด่านเรียอะไร
เสียงเสียงเสียงพลทหารทำไมเบาจังวะ
เออ
ตอนนี้คนละเสียง
เบาเหรอ
เออเฮ้ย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 
นี่ตะโกนพูดแล้วนะ
มันไม่มี scope เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยมีปืนไหมมีปืนไหม
มา
เมื่อกี้มัน
มีปืนไหม
ผู้กองได้ยินชัดเจนอ่ะ
เที่ยวมาอยู่ มีรถนะมีรถนะ
จ่าไม่มีปืนเนี่ย
มีรถนะ
จ่าไม่มีปืนนั่นแหละ
ไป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 เอารถไปเอารถไปดีกว่า
โหแล้วกุ้งอ่ะ
เฮ้ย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 ปืนปืนไหนวะ
เออกุ้งเดี๋ยวค่อยมาฆ่ามัน มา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 
เอ้ยเอ้ยบนเขาบนเขาบนเขาเพียบเลย เฮ้ยไปไม่ได้แล้วตอนเนี้ยบนเขาเพียบเลย
ไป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  เดี๋ยวผู้พันขับผู้พันขับ มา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 
เฮ้ย
จ้าจ้า
มีรถอะไรเนี่ย
แค่แค่นี้โคโฟกากว่ะ
เฮ้ยไปคนเดียวเลยผมจะหนี ไป
บ้าอะไรบอก
ไอ้นี่
เอออะไรวะ เออแล้วมาทำไมวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย เห็นไหมเนี่ย
ดูบนดูบนเขาเลยวิ่งเต็ม
เข้ากับรถจังวะ
ปืนดีว่ะ
อยู่เลย
บนเขาแม่งวิ่งมันมีปืนดีกันจังเลยวะกูยังไม่มีเลยกูฟาร์มสามสี่ด่าน
ปืนดีอะไรจ่ายังไม่ได้ปืนเลยเนี่ย
โอ๊ะ
นี่นี่เราฟาร์มบ้านนี้ ไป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  เดี๋ยวเราค่อยกลับไปฆ่าไอ้กุ้ง
ชั่วโมงต่อมา
อุ้ยเสียงอยู่นู่น
ไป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 
เฮ้ยไม่มีสโคปเว้ย
มึงตาย
ฆ่ามันเลย เออ
เฮ้ย
บอทมันชอบจังเลยบอทเนี่ย
เฮ้ย ยิงรถอยู่ยางรั่วอีกแล้ว
บอดมันไม่มีเพื่อน
ใช่ใช่บอทมันวิ่งมาหาเพื่อนแบบนี้ ใครยิงยางรถผมวะเนี่ย ไอ้ผู้กอง จะยิงทำไม
งูผมอยู่ตั้งไกลจะยิงได้ไง
<laughs> ฮะ รถจะขี่ไปได้ยังไงเนี่ย
ไม่มียางขี่ได้
ตั้งไกลเยอะ
ไอ้เนี่ย
ตั้งไกล
ผู้กอง ดูผู้กองลงโทษดิคนไหนที่ยิงรถผมอะ มอไซค์แคว
หารถเขาดิหารถดิหารถดิ
มึงไม่ต้องมาพูดเลยจ่ามึงยิงรถดูอย่างรั่ว
เฮ้ยไม่ได้ยิง จ่าจะไปยิงทำไม
จากไม่เคยรู้อะไรหรอกจริงๆ
ไอ้บ้าเอ้ย
ขนาดวันนั้นนั่งอยู่ข้างๆกันก็ยังมาบอกว่าหลายที่รถจักร
อะไรวะ
กูนั่งอยู่ข้างๆไม่ใช่เวลาไหนไปยิง
เฮ้ยมี buggy ว่ะ
จ่าจะไปยิงทำไม ถ้าถ้าถ้าเจอคนจ่ายิงอยู่
เฮ้ย
อืม
เชื่อใจจ่าได้ไหมเนี่ย
จริง ถามจริงผู้กอง จริงนะ
มันมี buggy คันหนึ่งอยู่ข้างหน้า
ไม่ใช่ไปขับชนหนามไอ้หนามตำเหรอ
ไม่อยากไปกับ ผู้กองขอขับได้ปะ
โอ้
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
แล้วใครไปยิงยางรถ
ไอ้บ้าเอ้ยไปด้วย
นั่นน่ะข้างหน้ามีคันหนึ่งเนี่ย โอ้
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยววิ่งไป
ดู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  ผู้กองกูจะยิงยางรถอีกไหมเนี่ย กูบ้าแล้ว แกล้งยิงยิงยางรถยิงยางรถ
ก็คือ
ยิงยางรถเร็ว
ก็คือต้อง
พลทหาร
ต้อง
ยิงยางรถ เร็วยิงยางรถเร็ว
อย่างลบ
อืมยิงยางรถเออไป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  เฮ้ย
ตลกตลก
คันนี้ ยิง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 คันนี้ยิง เออ
เออ
โอ้ย
เอาว่ะ
แก้เผ็ดจ้า
เอา
ชอบใจ
กลัว
เออ
ชอบใจ
กลัวจ่าล็อกเอาออกจากเกมข้างในข้างใน
เฮ้ยข้างหน้าอีกข้างหน้าอีก นี่คือการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
ไม่ให้
อืม
ยิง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 
ไม่ให้กูขึ้นรถเลยอ่ะ
ยิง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 
ให้เหลือรถไม่ให้จ่าบ้างเหี้ย
อีกล้อหนึ่งอีกล้อหนึ่ง เออ
ต้องไปขึ้นกับผู้กองต้องไปขึ้นกับผู้กอง
ไม่ขึ้นเว้ย
อืม
เฮ้ยข้างหน้ามีคน
จ่าจะวิ่งหารถเอง
โอ้เรา
เดี๋ยวผู้กองพาไปแตก
เอาดิ
อุ้ยมีนี่ด้วยนะเฮ้ยดูดูเสื้อมัน
เราดี
เฮ้ยชุด
ดีโคตรน่ารักเลย
เฮ้ยชุดน่ารักเลยอะขอได้ไหม
ไม่
โอ้
เย้
ฉันใส่แล้ว
จ้าไปขับรถไป
เหี้ยแย่งแย่งชุดบอทกันเลยอะ
<laughs>
โอ้โห
เฮ้ยไม่ใช่บอดคนนี่แหละ
ตายแล้ว
ตรงนี้ยากจน
โอ้
อะไรกันนะ
ขับเข้ามาทำไมเนี่ย
ได้ยินได้ยินแต่เสียงรถวะเฮ้ย
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
มีบักกี้ค่ะ
เออ มึงจะขับเข้ามาทำไมมันออกไม่ได้ เอาเอา
แล้วจะชนทำไมก็ให้ไปก่อนสิเว้ยเฮ้ย
เอาเอาไม่ทะเลาะกันแล้ววะ
เออ เอาว่ะตัดกันแล้วว่ะเออ
แล้วมึงจะขับเข้ามาทำไม
ไป
อ่า
เฮ้ยมีเสียงรถแปลกๆมา
น้ำมันหมดเจ้า
โอ้เสียงรถ
ฮะ
แตกที่ไหนวะ
เสียงรถพลทหาร
เฮ้ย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 อย่าอย่ารถรถผมรถผมอย่า
<laughs>
ผู้พันรถผู้พันคันนี้
อย่า อย่า
โอ้เหรอโอ้ลืมลืมวงไปไหนนะ
เฮ้ยจ่าได้ยินเสียงวะเฮ้ยจ่าได้ยินเสียงปืนวะ
คันนั้นควันขึ้นแล้วลงมาขับคันนี้
อะ
พัน
เดี๋ยวก่อน
มา
อะไร
ไปวงสะพานมาเล่นสะพานได้เหรอ
ขับคันนี้คันนั้นควันขึ้นแล้ว
เออข้างหน้ามีคนนั่นเนี่ย
มันขึ้นแล้วเหรอ ไปไปไปช่วยจ่าข้างหน้า
โอ้ย ไม่เห็น
ไม่
ควันขึ้นเหมือนกันเลย
ไอ้พลทหารแม่งมีหมวกสามแล้ววะหามาจากไหนเนี่ย
สะพานว่ะ
คนแต้มบุญสูง
จ่ายังหมวกเขียวอยู่เลย
อุ้ยเราต้องไปดักสะพานแล้วอะ
ใครยิงวะ
อุ้ยคนขึ้น
โอ
เฮ้้
ย
ย
สารเลว
สารยำ
นู่นเดี๋ยวคันนู้นผู้กองผู้พันผู้พันเดี๋ยวคันนู้น หักขวาไปหักขวาลังกลับรถ
นี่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 เอารถนี้เอารถนี้ เออมันจะหัวร้อนอะไรขนาดนั้นนะ
มามามารีบมา มารีบมารีบมา
เดี๋ยว
รถติดรถ
ไปดิ
รีบมาเด้เข้าวงเข้าวง
มา
นี่
กลัวเลยแหละ กลัวน้ำมันกูหมดนี่แหละ
หมดที่ไหนเขาเข็นที่นั่นนะ
อ่า อ่า อ่าสะเพนยา
ประตูบ้านเปิดหมด
มันมีดักแน่ๆเลยในสะพานเนี่ย
เออเออข้างบนข้างบน
ยาสะเพนยา ยา
เอ้ยข้างบนมีนะข้างบนนู้นมี
เราต้องว่ายน้ำขึ้นไปแล้วป่ะ ตรงนู้นตรงนู้นขึ้นได้
คนมีคนดักมีคนดักสะพาน
ตรงนู้นขึ้นได้
มีรถนะ
เรามาดักยิงคนในหมู่บ้านดีกว่า
เอ้ย เอ้ยกูโดนละกูโดนละกูโดนละ
เฮ้ยดักตรงนี้ดักตรงนี้พลทหาร
เอ้ยหลังเราเว้ยหลังเราเว้ย กูขี่แม่งข้ามสะพานเลยแหละกูไปละกูไม่สนละ
มาเลย
ใช่ไหม ล้ม
บอกว่าสะพานมีจ้า
เอ้ย
บอกว่าสะพานมี
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
บอกว่าสะพานมีมีไง
เหมือนนี่เลยอ่ะ
ก็บอกช้า
แม่แล้วก็แบบลูกแง่ที่แบบคอยตามตูด
บอก บอก บอกช้าเกินไปอะเมื่อกี้เนี่ย
พันหัวเร็ว
โอ้บอกนานแล้ว
เฮ้ยมันขับรถมันขับรถ
จ๋าเข้าไปตั้งนานแล้วเฮ้ยมันอยู่เออมันอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ รถไหม้เออเต็มเลย
อุ้ย
สโคปนำมัน
อุ้ยเหี้ยฝั่งนู้น
โอ้ มันมันมองเห็นได้ไงวะ
มัน
มันมองเห็นได้ไงวะ
ดูหมดเลย มันดูหมดเลยอะ
เออมันรู้หมดเลย เห็นวิวเรื่องจริง
ปาระเบิดไปดิปาถึง
เอาครับ
ไม่น่าถึงหรอก
ถึงอยู่นะ
มันก็รู้ว่ะ
ถึงอยู่ อีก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 
มันคาสโมกแล้ว
ไม่ถึง
ไม่ไม่ถึงว่ะ
โอ้ย
โดดลงน้ำไป แล้วก็ว่ายว่ายเข้าวงไปเลยไป พลทหารอึ๊ อุ้ย ไอ้เหี้ย น้ำก็ลึกนะหัวเข้าทะลอกเลย
เอาดิโดนดิ
ไม่เอาตลอดหัว กระดูกเข่าหลุดแล้ว
คงสบายใจโอ้ยไม่สบายแล้วกู ตอนนี้
อืม
เฮ้ยไอ้สัตว์
บอกกันตรงๆว่าไม่สบายจริง
เออ เอาเรียบร้อยตกน้ำตายซะ
ตายเอ้ามันน่าพลาดเลย
อ้าว ผมก็จะตายวงแล้วเนี่ย เฮ้ยอีกนิดเดียวไอ้เหี้ยเฮ้ยอีกนิดเดียว
เออรอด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 
นิดเดียว
รอดอยู่
ไม่รอดนะไม่รอดไม่รอดไม่รอด
อีกนิดเดียว
รอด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 
ไม่รอด <laughs> ตาย
อีกนิดเดียว
มันมีมันมียาน้ำอยู่มันมียาน้ำอยู่
ขออย่านั่งนะ
ยาน้ำช่วยอยู่เออ
โอ้
ต่อไปไม่รอดแน่ต่อไปเนี่ย
ถ้าไม่มียาน้ำเรียบร้อย
<laughs> เรือน้ำกระจึงเดียวอ่ะ
ป๊าด
เดี๋ยว เราจะว่าย
พลทหาร
บินรอบไป
พลทหารอยู่รอดได้ไงวะเนี่ย
<laughs> พลทหารตามผู้พันไง
เคยเห็นตอนลูกแง่
มามาลูกปั๊มยางให้เสร็จ อุ้ยกล่องใครเอ่ย
เออ กล่องผู้กองเลย
น้ำโคตรตื้น
โอ้ไอ้เหี้ย <laughs> นี่โคตรเหี้ย
เฮ้ย
แล้วแบบ
ปิดเอาเหอะ
โอ้โห มันจะไปยังไงเนี่ย โอเคได้ได้ได้ มาวิ่งมา ว่ายน้ำว่ายน้ำลงปึ๊บ
นี่มันเกมอะไรวะเนี่ย เกมสวิมมิ่งเนาะ
เกมจะเป็น เกมเกมเกมเฮ้ยเฮ้ยมุดน้ำมุดน้ำมุดน้ำมันเห็น คน
รถรถ
มันมาข้างหลังแล้วมุดน้ำ
รถรถ
นั่นไงนั่นไง
เอ้า
หลบหลังกำแพงหลบหลบหลังกำแพง
มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
เออมามามาหลบหลบข้างหลังนี้ มาข้างหลังนี่มุดหมามุดหมาพลทหารอีเหี้ยกูบอกให้มุดหมา
โอ้ย อยู่ตรงโน้นก็มี
กูบอกให้มุดหมา โอ้ย กู กูไม่เข้าใจเลยทำไมต้องไปโผล่ตรงนั้น
เฮ้ยแต่มันก็ว่ายน้ำมาให้ถ้าต่อยกันในน้ำได้นี่เฮ้ยหลัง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 
อุ้ย
ข้างหลังผู้พันน่ะ
ถ้ามุดน้ำต่อยกันได้น่าน่าจะมันนะ
ไม่ไม่
ใส่กระโปรงว่ายน้ำโคตรน่าเกลียด
เฮ้ยมันมุดน้ำมาตามมาเว้ย
มีคนว่ายน้ำ นี่อะไรกันครับเนี่ย
เอาเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ย
เอื้อเอื้อ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เหี้ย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  เหี้ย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  ไอ้เหี้ย
พันยาไม่ได้อีกต่างหาก
เอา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 มาดิดิ กูจะไปยังไงเนี่ย
อืมตายเนี่ยตายวงนี่แหละอย่าไปให้คิวมัน
เออ
เอ้ยรอดักอยู่เว้ย
อาจารย์เอ๋อาจารย์เอ๋อาจารย์เอ๋
รอดักอยู่เว้ย
อ๋อตาย
อาจารย์เอ๋
ตายแล้วแหละ
เผือกเผือกเฮ้ยมันยิงกันวะ เออตายซะไอ้หน้าโง่
ไม่รู้ใครตอนนี้หน้าโง่อะ <laughs> โดนยิงอย่างกับหมาเลย
รู้จักไหมอุ๋งอุ๋งอ่ะอุ๋งอุ๋งอ่ะรู้จักไหมอุ๋งอุ๋งอ่ะ
เฮ้ยว่ายฉีกไว้ฉีก ฉีกไปฉีกไปฉีกไปเออฉีกไปฉีกไป
เฮ้ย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 
ทำไมไม่ทำให้กระโปรงสั้นดิ
เอ้ยกระโปรง
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่เห็นเว้ยลอยหลังมันลอยหลังมันลอยหลังมัน เฮ้ยมันหันมาแล้วโอ้
ขาชี้ฟ้าอยู่ไอ้บ้า